โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Laser Sword นะ เป็น ดาบใส่ถ่านนะครับ มีไฟมีเสียงนะ ผมก็หามาได้อยู่4สีนะ 4 แบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบเบนเทน ใช้งานง่ายๆนะ แล้วก็ดึงที่กั้นถ่านออกนะครับ นี่ไง แล้วก็กดเลยนะ แค่นี้ใช้งานง่ายมาก ก็จะมีลวดลายเบนเทนมาให้ด้วยนะครับชุดนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดู ดาบต่อไปกันบ้าง อันนี้ก็จากเรื่อง Star Wars เป็นสีเหลืองเอา ไหนดูซิ ถอดที่กั้นถ่านออกด้วยนะครับ เสียงก็เหมือนกันหมดนะ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ครับ ก็เอาไว้ให้เด็กๆเล่นกันได้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเล่มต่อไปกันบ้าง ดาบทุกอันก็จะเหมือนกันนะครับ ต่างกันก็แค่สีกับลวดลาย ที่ให้มานะ อันนี้ก็จะเป็นอเวนเจอร์ เป็นสีฟ้า อ่ะ ถอดออกมาด้วย แล้วก็กดสวิตช์เล่นเลย ง่ายมาก รู้สึกว่าไฟมีแค่หลอดเดียวนะ อ่ะ มาถึง เล่มสุดท้ายแล้วก็คือสไปเดอร์แมน มาแบบสีแดงเลย ก็จะมีสติกเกอร์ลวดลายสไปเดอร์แมนแปะให้ด้วยนะครับ ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับ มีอยู่4สีนะ แต่มีอยู่หลายลายแล้วให้เลือกเลยครับ อ่ะ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ